สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทบทวนภาษาอังกฤษนะคะ เริ่มตัวต่อไปได้เลยนะคะ ตัว U V W X Y Z นะคะ เราก็จะอ่านออกเสียงแบบโฟนิกส์เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง เอามาเริ่มกันเลย
U A umbrella. V V van. W W watch. X S xylophone. Y Y yes. Z Z zebra.
อ่านทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ
U A umbrella. V V van. W W watch. X S xylophone. Y Y yes. Z Z zebra.
อย่าลืมทบทวนนะคะเด็กๆ และอย่าลืมส่งงานคุณครูมุ่ยเหมือนเดิมนะคะ คุณมุ่ยจะรอชมผลงานนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย